อันนี้ซอส ซอสจะลองอะไรคะซอส
ใช่ใช่ของเราสอง
เสร็จแล้วไปทางนี้เลยครับ เสร็จแล้วไปทางนี้เลย
ป้าดน่ากินมาก
อ่ะสอง
จะลองทานปูนะครับ
ตัวเอกเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวลองชิมกับมันอันนี้มันสุกไง
เออดีแล้ว
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าว
ป้าด
รอนะอันนี้จะคงกินได้อ่ะ
น้อง YouTube กินได้ไหมคะอันนี้
กินได้อ่ะพี่ยงหญิงเอาไป
อ่าอ่าอันนี้น้อง YouTube ได้กินของ
อ่า
ป้าด
อ่ะพี่เพร์ลหยิบมา
พี่เพลิร์นป้าดเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันจะหกสลัด
ป้าดไปไปตรงนู้นอุ้ย
อุ้ย
น่ากินมาก
อุ้ยน่ากินไหมล่ะ
ไปค่ะ
มา
ป้าด
โอ้ยระวังมันร้อนใช่ไหม อืม
แซ่บ
สาวน้อยพาทานนะจ๊ะ
ปื๊ด อ่ะ
ร้อนไหมคะ
แบบนุ่ม
เออนี่ใครก็วังหัน
มันคือมัน
อืม มันมันใช่
อร่อยครับ
เออ
อะลำเพลินต้องกินนะคะกินลำเพลินกินกับพี่องหญิง
เออเราเพลิร์นกินได้
ลำเพลินไม่กินอะไรเลยอ่ะ แต่เราก็ใส่ซีฟู้ดมันก็น่าจะอร่อยเพิ่มขึ้นนะ
อร่อย ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มันจะมันๆ
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
เอาไม่เลยคือมากิน
อะไรนะคะไข่ปูลูกไข่ปู
ไม่อย่าง กินแล้วปฏิจะซื้อมา
กินโลด
มันปูมัน
ปนอยู่บ้านเหรอ
มันปูไข่ปู
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ
มันปู
เริ่มหิวแล้ว
ถ้าคลุกข้าวร้อนๆนะ
เนาะโอ้ย
อืม ใช่
เออ
นี่ข้าวสวยไหมคะ
อ่า YouTube ลองเลยค่ะ
พี่เพิ่งชิมไหมอยากกินกับอันเนี้ยอยากกินกับซีฟู้ดอ่ะ
ใช่แซ่บเนาะ
จับจับปูอัด
ขอซีฟู้ดหน่อยค่ะ
เอาอะไรมา
อ่า
ปูอัดแซ่บ
จึง จิ้ม
มันเลยเปิดให้เนี่ย
ไม่รู้เปิดเห็นไหม เดี๋ยวจะชิมเฉยๆหรอก เพลิน แม่หนูวางตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูจะเผื่อลำเพลินจะชิมเพลินอันเนี้ยมันเป็นไอปูนะใช่ไหม
อืมใส่ซีฟู้ดดีไหม
เอาละค่ะ
แม่หนูขอในจานนิดนึง
เอาไหมอันนี้ไหม มันเป็น
ขอบคุณครับ
ปูไงลูกอ่ะ
มันเป็นปูอัดนะนะเป็นเนื้อปูเหมือนปูอัดอ่ะ
ชิมเออมันเป็นปู เนี่ยปูจริง
มันเหมือนปูอัดแต่มันเป็นปูจริง
เอามาชิม ชิม
อืมแซ่บอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มีไหม
อันไหนอร่อยกว่ากับหอยไหม
อืม
หอย
หอยอร่อยกว่าบ่
โอเคไหมมันเป็นปูจริงอะลูก
แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะอร่อยมากเลย
หรอ
บอก
ไม่กล้าลองกลัว
กล้าลองแล้วมาบอกคนอื่นลอง
<laughs> ให้ลองไปก่อน
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย ขอบคุณแม่เฟิร์นนะ
ขอบคุณแม่เฟิร์นป้า เอาขอกินอีกหน่อยหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะอ่ะ
หนึ่งสอง
อ่ะ เอาไหม ไม่เอาไงพี่พิษกินไหม
เออ ครับเห็นซอสกินได้หนูก็ดีใจครับอืม
อ่ะพี่พิษ
โอ้
เอาจริงหน่อย
อ๋อเหรอเออ
พี่เวียน ฝากทิ้งหน่อย
คน พวกนี้นี่
นู่นถังขยะข้างหลังนะตรงนั้นน่ะ
แต่ไข่แต่มันมันน่าจะแบบ
นี่
นู่นน่ะตรงนั้นน่ะ
นี่ไงที่ลำเพลินว่าแม่เมื่อคืนอ่ะ
เขาบอกว่าให้กินเปลือกมันด้วยเขาบอกเปลือกมันกินได้
แรงมาก
เอ้ามันไม่มีใครทิ้งเปลือกเลยไหมเนี่ย เอาจริงๆถังขยะเขาไม่มีทิ้งเปลือกเลยอะทำไมไม่กินเปลือก
ทิ้งลงตรงนี้เขาแยกลงตรงนี้ตรงนี้ ตรงฝั่งนู้นเป็นโฟมฝั่งนี้เป็นเปลือกปู
เอาเหรอ
โออิชิ
เนี่ยกินเล็กๆน้อยๆเอาแบบว่าเราจะได้กินหลายๆอย่าง
เศร้ามันสิเบิดหลายบ่
อย่างนั้น
ว่าแล้ว
ไป อิ่มแล้วบอก
บอบแม่
พากันอิ่มแล้วทีนี้
อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ไปหาข้าวกินเถอะเหมือนค่อยจะอ้วกเลย
ไป
ไม่เคยจะอ้วก
กินเลยกินรวด
มันเลี่ยนไหม
เดี๋ยวบายละ
จะไป
ข้าวพี่มาได้
ไปค่ะพาพี่มาไหนได้อะไรกินหน่อย อยากหอยอ้าวเอากินหรือยังอ่ะ เอาน้ำจิ้มพ่ออ๋อลูกเทน้ำจิ้มให้
ได้หลายบ่เอาคือประเทศน้ำบอกจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สิลุ
เทไปปุ๊บเอาหอยไปไหนแล้ว
ห่วงอ่ะป๊าดน้องโซเชียลมาแน่คืนนี้
คืนนี้แหละน้องโซเชียล
ป๊าดป๊าด
พ่อมาทางนี้นี่จะไปไหนมานี่
ไหนวะพี่
เอากินโชว์โซเชียลมาแน่ กินหอยนางรมตัวใหญ่มาก
โอ้
ป๊าดป๊าด
ป๊าด
โอ้โอ้
เดี๋ยวเตรียมทิชชู่ให้พ่อเลยอือหือ
โอ้โห ชอบหอยเนาะกระดกหอยอย่างเดียวเลยค่ะ
มันมันดูดไม่ดีเหมือนหอยบ้านเรานะพ่อ
นะ
เป็นไงบ้าง
คนรุ่นน้ำยี่พอเลย
เอาละพ่อ
ยอดพ่อ
พ่อแล้วก็กินเปลือกเลย เปลือกเขาให้เดี๋ยวเขาห้ามเอาเปลือกกลับ
แล้วแล้วก็ยังเอามือเคลียร์อยู่กับหอยนี่บ่แล้วเนาะ
แม่
คนอยากกินหอยไหม
ป้าบาดไปกินข้าวข้าวบาด
ปลาเฮา
เดินทางต่อ
เอาไปว่างเลยไหม
ไปทานข้าวกัน
พาไปทานข้าวแล้วหิวข้าวมากลำเพลินยังไม่ได้กินอะไรเลย
โอ้มันปูเนี่ยต้องกินกับข้าวเหนียวนะจำเป๊ะเลยนะ
ค่ะแซ่บเนี่ย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย
บรรยากาศนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นตลาดหอยสดๆเลย
หอยหวาน
หอยตลับนะอุ้ยอันนี้หอยนี่หอยเชลล์หอยเชลล์อุ้ยตัวแบบใหญ่ อันนี้ย่างอร่อยมาก
ไปถึงเราก็เดี๋ยว
นี่อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกญี่ปุ่น อันนี้ถูกมากกล่องละ
ถือว่าถือว่าบ่แพงเลยนะ
ไม่แพงเลย ถ้าเราไปกินนี่ห้าร้อยเองนี่นี่
ห้าร้อย
ไอ้โกยกินแต่โกยกิน
อันนี้เป็นกุ้ง นี่ไงปลาหมึกเนี่ยใครอยากกินนี่ ไข่ปลา ไข่ปลาไหม อันนี้ปลาแซลมอนสดๆนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยเยนถูกมาก อันนี้แปดร้อย ไข่อะไรเนี่ยอันเนี้ยฮะ ไข่หอยเม่นเหรอ
ที่บ้านเรา
เนี่ยถ้าถ้าเป็นบ้านเรานี่กี่พันพี่คิดดู
ปลาสดๆอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เขากินสดหรือกินทำอะไรเนี่ย
อันนี้ไข่หอยเหม็น
อันนี้ไข่หอยเม่น
ไข่หอยเม่น ขนาดพัน
ไปเดี๋ยวไปด้านบนไปข้างบนครับ
ไปข้างบนเลยจ้า เดินไปเลยจ้า อันนี้ อันนี้เอ็นหอย ทุกคนของถูกมากแบบ ถูกอีหลีถูกแบบถูกสุดๆอืม อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลย นี่ไง ไข่หอยเม่นไง
มันเป็น
อ่า
กินเข้าไปแล้วมันเป็นรสชาติยังไง
ไม่เคยกินเหมือนกัน ต้องถามพี่แก๊ป
พี่แก๊ป
พี่แก๊ปน้องถาม
หอยเม่นอะกินไปแล้วมันเป็นรสชาติ